เออ
ลูกนี้ถูกกว่าลูกนั้นไหมเดี๋ยวพอกัน
พอดีเจ๊
นะ
เออเนื้อสวยอ่ะ
พอกันนะ
โอ้อร่อยครับ หมดมีดไปกี่ลังนะ
มีดใช้เล่มเดียวอะ
เล่มเดียวแล้วอันนี้มันวางไว้มีแค่เล่มเดียว
ถ้าใช้เล่มเดียวนี่แสดงว่าจอมยุทธเรียนจบแล้ว
มีแค่นี้เนี่ยคนละเล่ม
เออ ถ้าไม่เซียนนี่จะใช้มีดหลายเล่มนะครับ
ยอด
แต่ถ้าเซียนจริงๆระดับฝีมือเนี่ย เล่มเดียวจบ โอ้โห
เจ๊ลูกนี้อร่อยมาก
ลูกนี้ยิ่งเสียงนั่นเลย
เออแล้วสองลูก
ยอดครับลูกนี้
ลูกเท่าไหร่คะทั้งหมด เดี๋ยวไปขอเงินแฟนก่อน
จบคลิปไปก่อนครับ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งสองเจ็ดห้าจ้ะ
สองลูกนะ
จ้ะหนึ่งสองเจ็ดห้าสองลูก
หนึ่งสองเจ็ดห้า
ค่ะ
ฟังเป็นสองพันหนึ่ง
เจ๊จะให้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาไปอีกลูกหนึ่ง
เอาพอไหม
ให้ให้ให้เฮียนัดไอ้คุยอะไรฝากให้ลูกค้ามาซื้อหน่อย โอ้ยจะเสียงยังต่อเสียงยังบ่ายอะไอ้น้องนัดขายมากี่ปีแล้วครับนี่
ขายมา สิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปี
ครับ
โอ้โห แสดงว่ารวยแล้วนะครับ
ก็มีหลายร้านอยู่ครับ
อ๋อโอเค ร้านอยู่ที่ไหนบ้างครับนี่
ร้านหนึ่งตอนนี้ร้านหนึ่งร้านสอง
กิโล
อยู่สุขุมวิท
โลสี่
ร้อยหนึ่ง
แล้วเนี่ย ลูกใหญ่อะ
สุขุมวิทร้อยหนึ่ง
โลสี่กับโลสาม
กับร้อยสาม
กับร้อยสามมีสองร้าน
เอาให้เจนหน่อย
ร้านทุเรียนน้องนัด อยู่ที่ซอยสุขุมวิทร้อยสามอุดมสุข ใกล้ๆอุดมสุขวอล์กถ้าใครเข้ามาก็ขี่ตรงมาเรื่อยๆครับก่อนจะถึงอุดมสุขวอล์กอยู่ร้านครัวน้องแนน น้องนัทเขาจะขายอยู่นี่เป็นขายทุเรียนอยู่นี่เป็นวันอาทิตย์ขายประจำอยู่นี่
ได้ได้
ครับใครอยากกินทุเรียนอร่อยอร่อยก็รีบมาเลยครับ
ไก่จีกอ่ะ
ไม่เกิน ไม่เกินห้าร้อยนะ
นะครับ
ไม่เกินห้าร้อยครับ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ
เออ
อ่า
ให้งบมาไม่เกินห้าร้อย
ครับใครอยากกินทุเรียนอร่อยอร่อยก็มาเลยนะครับ
ลูกไม่ลูกสองโลอะเอง
มาเลยมาช่วยอุดหนุนกันหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ
สามโลมันห้าร้อย.